สวัสดีเด้อค่ะพี่น้อง พ่อพี่น้องทั้งช่องฮักนะสวีเดนกับมาดามหน่อยคือเก่าค่ะพี่น้องค่ะ เช้าเช้าเวลากาแฟมานั่งบอกแบบพี่น้องคือเก่า หยิบยกประเด็นดังที่สังคมสนใจเอามาวิเคราะห์วิจารณ์นำเสนอขยายตามสไตล์มาดามหน่อยค่ะพี่น้องค่ะ ตื่นเข้ามาตื่นเช้ามาก็หน้าบวมแล้วค่ะพี่น้องค่ะ พักผ่อนเพียงพออย่างที่ว่าแหละนะคะพี่น้องค่ะ โอเคค่ะพี่น้องคะเรามาติดตามเกาะติดสถานการณ์สี่กอแล้วกันนะคะพี่น้องคะรู้สึกมาดามหน่อยใช้คำว่าเป็นในเป็นนัยยะอะไรหรือเปล่าประมาณนั้นแหละค่ะพี่น้องคะตามที่โซเชียลเขาพูดคุยกัน แล้วก็เขานินทากันนั่นแหละค่ะพี่น้องคะออกมาทางสื่อสาธารณะในกรณีมิสเตอร์สายพลมาดามหน่อยถือว่าเอาคำที่ FC พูดแล้วก็เล่ามา ถือว่าเอามาเล่าสู่ฟังมาขยายกันแล้วกันนะคะ พี่น้องค่ะ สดชื่นสดชื่นค่ะพี่น้องคะได้กาแฟเช้าๆเนี่ยนะคะพี่น้องคะมันมีข่าวมาค่ะพี่น้องค่ะอันนี้ก็คือไม่ว่าจะเป็นการออกมาทางโซเชียลมีเดียออกมาทางคอมเมนต์ ออกมาตามความคิดเห็นของ FC ต่างๆ ที่เกาะติดสถานการณ์สี่กออยู่ ฝ่ายเห็นด้วยฝ่ายไม่เห็นด้วยก็ว่ากันไปนะคะพี่น้องคะแต่มาดามหน่อยได้ยินข่าวแล้วก็ถือว่าเอามาเล่าเอามาขยายสู่ฟังแล้วกันมันเป็นเอ๊ะอะไรยังไงนั่นนะคะพี่น้องคะดูแปลกๆไปนะ กรณีเราจับตาดูมิสเตอร์สายพลนั่นแหละค่ะพี่น้องคะเก็บตัวมีนัยยะอะไรหรือเปล่าประมาณนั้นอ่ะ คนในไม่ออกคนนอกไม่เข้าอ่ะนะคะ พี่น้องคะอาจจะมีการเตรียมหนี อันนี้ก็คือจาก FC นะคะพี่น้องคะจาก ผู้คนที่เขาติดตามข่าว มีการเตรียมตัวนี้หรือเปล่า หรือก็มีการเลื่อนคดีหรือเปล่า เพราะวันที่ 21 นี้ต้องมีการฟังคำพิพากษาออกมาแล้วนะคะ พี่น้องคะกรณีบุกรุกกรณีปูปาริจิตอย่างที่ว่านั่นแหละค่ะนะคะ แล้วก็มีการอาจจะมีการสวดมนต์ของมิสเตอร์สายพลข้ามปีหรือเปล่านั่นนะคะพี่น้องคะอันนี้คือเราก็ ไม่มีใครออกมาตอบให้ได้ แต่คนนั้นตอบทีคนนี้ตอบทีอะไรยังไงมาดามหน่อยที่ว่าเอามาขยายแล้วกัน เหตุการณ์นี้ก็เป็นประมาณว่ามิสเตอร์สายพลไม่ได้ออกสื่ออย่างที่ว่านะคะพี่น้องคะคนในไม่ออกคนนอกไม่เข้าก็คือหลายวันมาแล้วก็ตั้งแต่น่าจะเป็น 13อ่ะนะคะพี่น้องคะเพราะมีว่าการวางแผนว่าจะรดน้ำดำหัวนู่นนี่นั่นอะไรอย่างไร แต่เหมือนกับว่ามีการติดโรค โควายอย่างนั้นนะคะพี่น้องคะฉะนั้นก็คือกับการที่มีข่าวออกมาตรงนั้น มันก็ยังไม่มีใครฟันธงก็รอแค่บอกว่าอาจจะมีหมอมาตรงมาตรวจหมอมา <coughs> เช็ค แล้วก็คนในบ้านก็ไม่ให้ออกให้เข้าอะไรอย่างไรประมาณนั้นนะคะพี่น้องคะเขาก็มีการสังเกต มีการสังเกตดูว่าเอ๊ะทำไมทำอะไรเป็นอะไรไปหรือเปล่าคิดอะไรอยู่หรือเปล่าประมาณนั้นนะคะพี่น้องค่ะเพราะว่าปกติแล้วไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นไม่ว่าจะทำอะไรโดยเฉพาะเทศกาลที่สำคัญอะไรยังไงเนี่ยมิสเตอร์ชายพลกับครอบครัวเองก็ไม่พลาดอยู่แล้วกับการที่จะออกมาทรงมาสื่ออะไรอย่างไร แต่เหตุการณ์นี้เหมือนกับว่าปิดตัวเงียบบับแบมแบมอยู่แต่ในบ้านประมาณนั้นนะคะพี่น้องคะสังคมเขาก็เลยมองว่าเพราะว่ามันมีข่าวออกมาว่าโอเคมีการติดโควิดนั่นแหละค่ะพี่น้องคะนี่นะคะ มันพูดตรงๆไม่ได้เพราะว่ามันจะติดเหลืองนะคะพี่น้องคะถ้าพูดตามความเป็นจริงแล้วเห็นบอกว่าติดโรคติดภัย เป็นการที่ต้องกักตัวอย่างที่ว่านะคะพี่น้องคะถ้าพูดถึงตั้งแต่วันที่13ถ้าพูดถึง10วันก็เป็นวันที่23แน่นอนแน่นอนมันผ่านวันที่21แน่นอนเพราะว่าวันที่11เนี่ยเป็นวันที่สำคัญวันที่อ่านคำพิพากษาซึ่งถ้าเราดูตามรูปการแล้วคำพิพากษาวันที่21เนี่ยน่าท่าทางจะไม่รอดยังไงก็คงจะไม่รอดถือว่า 90% 95% ก็ได้ค่ะพี่น้องคะที่มีข่าวออกมาคิดว่าการนั่งฟังคำพิพากษาวันที่21นี้เป็นคดีรองซึ่งคิดว่าอาจจะไม่รอดค่ะพี่น้องคะผิดแน่เจอแน่อะไรยังไงจะคอสระอุกหรือเปล่าหรือจะมีการรอลงอาญาหรือเปล่าหรือจะมีปรับจำอะไรอย่างไรเราก็รอดูเพราะว่าหลักกฎหมายเนี่ยมันก็อย่างที่ว่าแหละค่ะพี่น้องขาบางทีในสิ่งที่เราคิดมันอาจจะเป็นแบบนี้แบบนี้แต่ความเป็นจริงแล้วมันมีช่องให้ไปอยู่มันก็จะมีหนทางอยู่ซึ่งเราก็รอทางศาลที่เขาจะออกมาว่าเป็นอย่างไรพิพากษาออกมาเป็นอย่างไรแต่สาวโซเชียลนี่แหละค่ะพี่น้องคะสาวเราเนี่ยก็มองดูเหตุการณ์แล้วท่าทางว่ามันไม่รอดแน่นอน 95% เนี่ยไม่รอดแน่นอนก็ต้องมีอันใดอันหนึ่งที่ต้องเป็นอาจจะมีคงคอสระอุกหรือเปล่าห้องกรงห้องเกรงอะไรอย่างไรหรือไม่ก็จะมีการรอลงอาญาไหมหรือจะมีฟันธงอะไรและผู้ที่เกี่ยวข้องด้วยล่ะเป็นอย่างไรคิดว่าคงจะรอดยากอย่างที่ว่านะพี่น้องเนาะแต่ขณะเดียวกันเขาก็มีสิทธิอุทธรณ์อย่างที่ว่าล่ะค่ะเราก็รอดูนั่นคือเป็นเรื่องของคดีไปแต่เหตุการณ์นี้มันเหมือนกับว่าถูกโยงอย่างนี้แล้วกันค่ะพี่น้องค่ะไม่ได้ฟันธงมาดามหน่อยไม่ได้ออกมาฟันธงว่าจะเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับว่าจะมีการเลื่อนหรือเปล่ามีการนู่นนี่หรือเปล่าแต่ FC เขาพูดกันในทางโซเชียลมาดามหน่อยก็เอามาอีกข้อหนึ่งเขาก็บอกว่าอาจจะมีการหนีหรือเปล่าเตรียมตัวหนีหรือเปล่าประมาณนั้นนะคะพี่น้องคะ สังคมมองว่าอาจจะมีการ หนีอาจจะมีการวางแผนนู่นนี่นั่นในการที่หายตัวลึกลับไปหรือไม่ในการที่เก็บตัวอยู่ในบ้านประมาณนั้นนะคะพี่น้องคะแต่มาดามหน่อยมองว่า กรณีนี้ หอหีบสระนอนหนูสระอีเนี่ยนะคะพี่น้องคะกรณีหนีเนี่ยมาดามหน่อยบอกว่าน้ำหนักก็ไม่เยอะมีนิดเดียวแต่สังคมเขาก็มองว่าอาจจะมีการหนงกันหนีมีการวางแผนไปหรือเปล่าประมาณนั้นนะคะพี่น้องคะแล้วก็ต่อมาก็จะมีการ บางสังคมเขาก็บอกว่ามีการสวดข้ามวันข้ามคืนสวดเพื่อที่จะก็อย่างที่บอกกับมิสเตอร์ชัยพลเนี่ยก็เหมือนกับว่าเป็นบุคคลที่เชื่อในไสยศาสตร์เชื่อในเรื่อง ภูตผีปีศาจพูดในเรื่องพวกนี้บางส่วนเขาคิดอย่างนั้นนะคะพี่น้องขาแล้วก็เขาก็บอกว่ามีการสวดภาวนาเพื่อที่จะให้รอดพ้นคดีเพื่อที่จะให้ไม่เกิดปัญหาต่อหรือไม่ก็ สวดภาวนานั่นแหละค่ะพี่น้องค่ะภาษาอะไรมาดามหน่อยก็ไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่ก็คือมีการสวดภาวนาเพื่อที่จะให้ตัวเองแคล้วคลาดปลอดภัยอย่างนั้นหรือเปล่าเราไม่รู้นะคะพี่น้องค่ะเพราะว่าสังคมบางส่วนเขามีการพูดออกมาว่ากับการที่เป็นแบบนี้เป็นเพราะว่ามีการสวดข้ามวันข้ามคืนข้ามปีเพื่อที่จะ ส่งผลมาให้ตัวเองดีขึ้นแคล้วคลาดปลอดภัยในส่วนของวันที่21นี้นะคะพี่น้องคะนั่นก็คือเป็นอีกส่วนหนึ่งที่ตีแผ่ออกมาทางกระแสโซเชียลมีเดียเราก็รู้กันอยู่นะคะพี่น้องคะแต่มาดามหน่อยมองตรงนี้ถ้าจะถามมาดามหน่อยว่ามองยังไงมาดามหน่อยมองแค่อย่างเดียวที่มีน้ำหนักมากนะคะพี่น้องคะที่กระแสสังคมเขามีตีแผ่ออกมาเยอะแยะมากมายในเช้านี้ตั้งแต่เมื่อวานด้วยซ้ำนะคะพี่น้องคะก็จะมีการตีแผ่ออกมามาดามหน่อยมองตรงนี้ที่มีน้ำหนักก็คือการเลื่อนคดีหรือเปล่าจะใช้เหตุผลว่าตัวเองติดโควิดนี่แหละค่ะพี่น้องคะแล้วก็จะมีการใช้ตรงนี้ว่าไม่สามารถที่จะไปฟังคำนู่นนี่นั่นไม่สามารถที่จะไปนั่งฟังคำพิพากษาที่ศาลได้ประมาณนั้นหรือเปล่าอันนี้ก็คือมาดามหน่อยบอกว่า 3-4 ข้อที่มาดามหน่อยเอ่ยมาน่าจะมีข้อนี้ก็คือต้องการที่จะ ใช้ตรงจุดนี้ว่าต้องเก็บตัวต้องกักตัวต้องมีการกักตัวก่อนเพราะว่าเป็นการติดโควิดหรือไม่ก็ให้หมอพยาบาลมาตรวจก่อนประมาณนั้นแหละค่ะพี่น้องคะว่าโอเคเราเป็นคนของชุมชนแล้วก็จะมีการติดแบบนี้แน่นอนก็มีการกักตัวถ้าเป็นวันไหนอะไรยังไงก็มีการกักตัวมากกว่า10วันอยู่แล้วนั่นก็คือสิ่งที่จะใช้จุดตรงนี้หรือเปล่าในการที่ ไม่พบปะผู้คนอย่างนี้แล้วไม่ออกมาสื่อสาธารณะหรืออะไรยังไงก็มีหลายช่องเหมือนกันที่นั่งอธิบายบอกว่า ต้องการที่จะพักผ่อนดูแลตัวเองอะไรยังไงแต่มันก็ผิดปกติไปนะเพราะว่าเหตุการณ์ที่เราเห็นออก ข่าวตลอดเวลานู่นนี่นั่นอะไรยังไงไปนู่นไปนี่หรือไม่ก็ถ้าอยู่บ้านก็ทำก็แก๊กอยู่แล้วของมิสเตอร์สายพลแต่เหตุการณ์นี้มันเป็นการที่ผิดปกติเงียบผิดปกติไปหรือเปล่าก็รอดูวันนี้จะเป็นอะไรอย่างไรที่สำคัญถ้าบอกว่ามีนัยยะอะไรเนี่ยมาดามหน่อยจะมองว่าเป็นการที่อาจจะใช้ข้อมูลตรงนี้เป็นการเลื่อนนัด ที่ไปนั่งฟังคำพิพากษาวันที่ 21 นี้หรือไม่มันก็คือแปลกๆอยู่นั่นแหละค่ะพี่น้องค่ะนั่นคือสิ่งที่มาดามหน่อยโยงขยายแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็คือเราตามความเป็นจริงว่าจะเป็นอะไรอย่างไรไปหรือเปล่าหรือจะมีนัยยะตามที่เราพูดคุยกันมา หลายนาทีที่ผ่านมานี่แหละค่ะพี่น้องคะรอดูว่าสิ่งที่เกิดขึ้นกับมิสเตอร์ไชยพลจะเป็นยังไง เทคนิคแพรวๆยังใช้อยู่ไหมหรือจะเป็นตามที่เขาพูดจริงว่าโอเค มีเทคนิคแพรวๆนะจะมีการเตรียมตัวหนีมีการเลื่อนมีการสวดภาวนาอะไรยังไง ก็รอดูค่ะพี่น้องค่ะว่าจะเป็นอะไรอย่างไร เราก็รอดูว่า 21 นี้จะมีอะไรเกิดขึ้นหรือเปล่า ขอบคุณทุกเสียงทุกสายทุกกำลังใจนะคะพี่น้องค่ะที่เข้ามาอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะคะ พี่น้องเจ้าขาสวัสดีค่ะ